หน้าแรงกว่า
กดเลยกดเลยกดเลย
เจ็บยิ้วกดไปแล้ววะ
ไป
ปลามันกันทั้งคู่ไอ้เนี่ย
เฮ้ยหงวนกูเจออาลีว่ะสนใจเจอด้วยกันวะ
กูบังให้มึงบีไม่เก็ตป่ะ
โอ้โหติดใหญ่
เข้ากันไวยังวะคนจอแดงหมดเลย
เฮ้ย
หืมวาย
อยากเจอของอะไร
คงโดนเบ็ดป่าตายห่า
วิ่งไปช่วยได้อยู่
เอ็งที่มันเป็นมะเร็งไม่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้งอนไปเจออาลีเปล่าเดี๋ยวแยกเจอเอท็อก
เมฆเมฆเจอตัวตามกันว่ะ
อ๋อได้ว่ะเดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวแม่งก็สลับไป
ไอ้พี่พี่ตกเมตาอะไรวะเนี่ยโซน่า
อ๋อโกรธ
มันเพื่อนผมมันอยากเล่นเฉยๆพี่ไม่มีอะไรหรอกแบบตัวมัน buff nerf ไม่รู้กี่ตัวแบบอ่านไม่ทันจริงๆพี่มันเยอะเกินอ่ะ
เยอะเยอะมากเลยพี่จะมาลองเล่นตาติคลิปด้วยเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ไหม
อ๋อ รู้สึกว่ายังยังได้อยู่นะพี่ดีด้วย Statikk Shiv
ในไฟมันไม่ได้แล้ว
อืมแต่ใน fight ไม่ได้
ทำไมอันนี้ไม่มีขวดยาววะ
เรียกกูน้อยจัด
อาลีมันอะไรวะ ignite อยู่ๆก็กด ignite หมายความว่ายังไงกัน
โอ้ยไหนเลย
เย่
แล้วไหนมีดบีม
อันนี้มันพลาดอะแบบมัน ignite ก่อนอะมัน ignite โดยที่เลือดยังไม่ถึงครึ่งหลอดมันกดพลาดมั้งไม่รู้โดนอะ ซี เอส มันน้อยละชนะละ
พอพอพอ
เอ้า
ให้ของ
ตัวไอ้ก้าโอ้โหป่าที่ดีเดินมาเติมเลือดให้เพื่อน สุดจัดเลยพี่โคตรนอกตำราเมตาป่าอะไรเดินมาฮิวโหดจัด
มีคือตุนเหี้ย
อ้ามอ้าม
เอ้ยได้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 เอาละพี่โซนาอะไรกดไว้มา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 เออล่อมาล่อมาล่อมา
ขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
แม่งมาวะถอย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 เฮ้ย
กูหลบไปแล้วนี่
ต่อยต่อย
มันยังโดนไง hitbox มันเยอะเออกล้าเชี่ย
ออกเลือดไหล
เออสวย
ขอขอตายได้ไหม
เออตัวนึง
ไม่เป็นไรโอเคโอเคโอ้เยอะจัด จินหิวจัดด่า จินพาซีเอสแล้วพี่เอาเลยครับเต็มที่เลย จินอยู่แถวเนี้ยเดินมาอยู่ น่าจะกำลังเดินนั่นไงโอเค
ต้องรีแหละ
สู้บอส
ต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยแม่ง เฮ้ยทำอะไรวะ
เออเออ
รู้เลยวะเดี๋ยว
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไอ้เหี้ยกูจะพี่อะไรบ้างวะ
โอ้แฟดเลย
เดี๋ยวแฟดไป
เฮ้ยผีผี
เอ้ยงวดระวังนะ
สายกู
ไม่เลยวะ
เอ้ยงวดรอดว่ะ
เตชิยะ
เรื่องมาคิวไม่โดนกูอะ
เบลอ
แม่งไม่รอไอ้เหี้ย เนี่ยตะกี้ก็ตายแล้ว
เอ้ยถ้าระวังนะ อาลีหาย โอเค
ตรงนั้นกูก็ตีมันเกินสิบเปอร์เซ็นต์วะ
thank you
เอาดิ เอาดิเอาดิ เออ โอ้ โอ้
วายแม่งมา
ทีฟิวเลย
แฟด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 เลยแฟดเลยโอ้ยมาอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดวายแฟดไปแล้ว
พี่สู้อารีไม่เป็น
วายเจ็บอยู่ตรงเนี้ยพี่ โอ้เป๊ะจัดอะติ๊กอย่างเวอร์นึกว่าแฮกแมป
อุ้ย
มันตีมังกรเจ็บมันเจ็บอยู่พี่ เออ โบ๊ะสองสามตื้มเรียบร้อยไม่บังเรียบร้อยไม่บัง เต็ม เต็มเต็มสวยจัด มังกรลี ตันเอา
เยอะเลย
เพชรเพชรเอามันแบมเรียบร้อยสวย
ตายคอแค่นั้นแหละเอาเอาวอร์ดแล้ว
ของหายากมันสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมบอส
สับน้อยเกินเต็ม
ใครก็เล่นจิน เฟอร์เจอร์จินเลน
พอพอก่อน
<laughs>
จินจินเดินแกง
จะฟิล์ม
เฮ้ยได้ได้เพชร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 
เอ้ย นิดเดียว
ก็โฮลี่มันโอ้โฮลี่มัน drop จากไอ้ปืนไฟใช่ไหม
อืม
ได้หมดเลยแล้วมันรีบกด ignite ทำไมวะ
ระดับนี้กูน่าแครี่ได้อยู่
สวยจัดพี่โอ้โหสวยจัดเลย เวอร์เลยกดเลยกดเลย เฮ้ย ไอ้ก้าก้าวิ่งมากูมาก้า ก้ากูมา อันมันก้า มีเปล่า
ไม่มีอันติไม่มีอันติ
ปล่อยมันไปเฮ้ยก้าเชี่ย เฮ้ยก้ากูบังให้ ก้ากูแตก
โดนตันอ่ะ
กัน กูหนี เฮ้ยหลบ พี่เจมส์ระวังนะพี่มันมาแล้วพี่ มันเอาผม ผมตันเอาชิต <laughs> เฮ้ยเพชร
โว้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 
เพชร เพชรกูมา กูมา
เพชรตึงจัดอะไอเพชรตึงจัดอะ
สวย สวยผมกัน ยก ยกสวย ยกสวยอืมสวยเพชรเชี่ยอย่างเว้ย กลับเลย
โอ้โห
อ้าวเพชรไอไอไอหงวนกูไปแล้ว หงวนทำไมเป็นงั้นวะหงวน
แม่งรู้กูเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปกันให้เดี๋ยวกูไปกันให้ทันปะวะทันอยู่ เอ้ยหรือไม่
อัปติกูดาวนานเกินอ่ะ
พอมันเลยเหลือเจ็ดสิบเอ็ด
หรือไม่ต้องวะ หรือต้องให้กันไปกันไหม ไม่เออไม่ต้องอ่ะ แต่นะมันน่าจะได้เพจหนึ่งอ่ะ ไม่ก็สองมีสองอย่าง
หาเกมมันก็แพ้กูอยู่ดี
น่าจะสองเพจ โอ้ยกล้ากล้าลึกจัดเลย
เนเตโล เนเตโล
เฮ้ย อาลีมากูบังกูกันกูรับกูแทงโอ้กูเจ็บ
โอ้แฟด
ขออ๋อไม่ได้วะสวย
อ้าวขอโทษมึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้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 เพราะว่าเงินป่า ตีนี่ละเฮ้ยเพชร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 ลึกเกินเพชร เพชร เพชรกูตายไหมเพชรเพชรกูแตก ถอยเลย
ยิงได้เรื่องอะไรเดียว
หายไปละเอท็อกแม่งดันฟรีจัดเลยวะไอ้งวนงวนมาดิไหววะงวนงวนไม่งานงวนไม่ไหวไอ้งวนมันรู้มันมีวอร์ดงวนไอ้งวนสวน
เวลา
อุ้ยหน่อยนึง
เฮ้ย กูโดนสุดท้ายสัตว์
โบ๊ะ สวยจัดพี่ เดี๋ยวไปเอาเอท็อกละ
มันจะมีป่าตรงไหนเล่นความเร็วให้เพื่อนได้
โคตรดีอ่ะ
เปิดโล่ฮิวได้
โหดจัดอะ
ป่าที่เก่งขนาดนี้
เป็นของคุณนะ
เออเว้ย ยิงกันตาย
อ๋อพามีนี่นี่หว่าไม่ไปละ
ไอ้สองมันกากไอ้เหี้ยโคตรกาก
<laughs> เอท็อกมันมั่วจัดเลยจนเมื่อกี้
เห็น เห็นว่ามีอีกไหน
แล้วมึงแบบ ฆ่าอะไรเนี่ยฆ่าเจ็ดแต่ไปเจอมัน
อืม เก๋เลยพี่
กินหายไปไหนวะไม่ใช่มึงยังอยู่อยู่เลย
โหป่าโหดจัดตัวนี้ มีสมัยปะ
ไป
โอเคอ้าวทำไมกูได้วะ
กูทำไมไปให้มึงได้
<laughs> เริ่มเหลือห้าสิบอ่ะดิ
กดตอนพันสองอ่ะพันสองสามสิบอ่ะ นี่ วันตีโดนหมด ขอเป็นเพื่อนเลยขอเป็นเพื่อนเลยอ่ะ
เอ้ย
แต่กวนตีโดนหมดทุกตัวดีขอเป็นเพื่อนเลยอ่ะ
เฮ้ยงวนกูของวน เย้
ไปเลย
สวยจัด โอ้ my god
ข้าวเหนียวปูมาไป
สวยจัดเลย
ฟิล์มตายไหมฟิล์ม
ปูกูสัตว์
ปูเอาพี่อ่าเรียบร้อยจบเลยยอมแพ้เลยปูพี่ตีปูไม่ทันเลย
easy เลย
เฮ้ยกา
นี่มึงแพ้ตัวหน้าป่าควาย
โซน่ากูยังเวอร์
สามคนไม่จริง
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
ให้ได้สามคนว่ะให้ใครเดี๋ยววันเนี่ยกู
เอ้ากูลืมให้คนหนึ่งอีกอะ
ได้ไหมกูสึกเยอะสุดด้วยโอ้โหเหี้ยเลย
กูยังโหลดอยู่เลยอะนี่โหลดอย่างไวอะ
กูไปเอา damage มาจากไหนมาเนี่ย
อืม
คือ damage กูเยอะสุดอะ
damage กูน้อยกว่ามึงร้อยหนึ่งวัน